สวัสดีนะครับพี่น้องสวัสดีวันอาทิตย์ยามเย็นๆห้าโมงจะหกโมงครับ วันนี้ก็ <laughs> มาดู แบบอาจารย์ทุนแกะครับผม เพนียดบ่วงครับ อันนี้ก็กำลังขึ้นครับ
เดี๋ยวว่าไปเอฟเขาเด้อ
บอกแล้วเนี่ย นี่ครับผมฝากไว้เป็นเดือนแล้วครับพี่น้องเพิ่งจะได้แค่นี้แหละไม่รู้ไปทำอะไรอยู่นี่ได้แค่นี้แหละเนี่ย เพนียดบ่วง ของก๊อฟก็ยังไม่นั่นเลย ไม่ไหวแล้วผมจะไป เอาคืนไปเทสแล้วพี่น้อง
มาแม่
บ่เราไลฟ์สด
โอ้ยมันเป็นหยัง
บ่ไปหยังมันบ่บ่ขึ้นบ่ขึ้นมาพี่ได้อยู่ได้อยู่
มันตัดทิมได้เบิดนั่นละ
ได้ได้ขึ้นมาโหลดบ่ไปหยัง
จะบ่อยากออกโทรศัพท์ดิ
อันนี้ก็เป็น
อาจจะว่าป้าโธ่มีอาจารย์คือมางามเนี่ย
เอาซ้ำ เอาซ้ำ อันนี้เอาซ้ำเขาเลยบ่ได้มินเนี่ยเอาซ้ำเขาเลยบ่ได้
เออบ่ทำดอกทำอยู่
แม่นบ่ใส่อันของเก่าเขา
เขาอ้อยไฟหรือ <laughs> ไว้ใกล้เตาอ่ะ
บ่ได้ได้โจอยู่ที่จะเฝ้าห้อยไฟเด้อ เออ
เอาไว้ใกล้เตาเนาะ
อันนี้ก็เป็นไม้อะไรไม่รู้ครับพี่น้องแต่อันนี้เป็นไม้แจงครับอันนี้เป็นไม้แจง
ไม่กระเดา
ฮะ
ไม่สะเดา
กระเดาบ่ เอามันคือเครื่องไม้แกงอยู่ อันนี้ไม้กระเดามันบ่
เมียน
โอ้นี่ใบกระเดาอันนี้ไม้แกงครับ นี่นะครับ น่าจะ
พอเจ้าของอยู่บ่เฮ็ดไว้สิมัน
อันนี้ครับอันนี้อาจารย์ทุนทำ
เจ้าของจอกหูลงนี่เลยนะใส่นี่เออใส่สนังบ่ต้องเฮ็ดบ่ต้องมันใส่พูดบ่
เห็นบ่ อ๋อ อันนี้ต้นฉบับที่ผม ไป เอามาครับ
ไปลักเข้ามาครับ
โอ้ยอันนี้เห็ดไปอย่างสีบ่ต้องไปเห็ดไว้มันเปียงยางยางมันยืดเนี่ย
อันไหนดูนี่
ปล่อยหน่วยธรรมชาติเลย
บ่
เออเนี่ยมันยุ่งสีเลยเนี่ยนี่
โอ้สิเปลียงปัญหาอย่างเสีย
นี่ครับพี่น้องท่านใดสนใจเพนียดบ่วงแบบนี้นะพี่น้อง อาจารย์ทุนกำลังจะทำครับตัวแรกครับนี่กำลังขึ้นโครงแล้ว สงกรานต์ก็น่าจะเสร็จอยู่ครับ ไม่เสร็จสงกรานต์นี่ผมปรับอย่างเดียวเลย
อย่างนี้ไปลองอยู่
เห็นไหม
เออเรามีนกเนาะ
เอาใส่กระจกไม่ได้หรอกระจกใส่นี่ก็ได้เลย
บ่ใส่เราผูกขาอยู่
เอาตัวนี้ยังอยู่หนีตัวนี้ไหม
หนูลงยานะตัวไหน
ริวเป็นทั้งริวทั้งสามกุกนี่แหละ
บ่แม่น
มันคนละตัว
ก็ตัวแล้ว
เห็นไหม นี่ครับ
ที่นั่นลูกมันวะลูกมัน
เดี๋ยวจะให้อาจารย์ทุน ลองทำดูครับผมว่าใบนี้มันใหญ่มันหนักเกินไป คอนมันใหญ่ด้วยเดี๋ยวให้อาจารย์ทุนทำให้ใหม่ ให้อาจารย์ทุนมาดูกลไกครับ หรือท่านใดสนใจก็ สั่งได้ครับสั่งได้สั่งได้พเนียดบัวนี้ผมก็ทำ อันนี้ผมมาทำเองครับเนี่ย ช่างไม่ได้ทำมาให้ทั้ง มันเลยต้องใช้จอบแบบนี้ครับผม นี่ครับนี้ก็กำลัง
กำลังเร่งกำลังเร่ง
ทำ กระหังครับผมกระหังปิดวิญญาณ ขอแค่เข้ามาใกล้ๆระยะสามเมตรนี่ไม่เหลือพี่น้อง
โอ้ยเห็นมันโดดเหยียบซะเนาะ
เออ
<laughs> ไปโดดเหยียบ
เออแต่ใบนั้นอาจารย์นั่นเราก็ซื้อไปได้ใบกระหังของหมอขวัญนะ
เออมาบอกไฟอยู่กันนะ
เห็นไหม
บอกกันอยู่ ว่าผมมาซื้อแบบ อาจารย์ขวัญนี่แหละว่าซั่น อันนั้นน่ะ
หมอควรก็บอกอยู่ว่ามือมาผมว่าเขาเปียกกันนะ
เออก็หาเงิน
เออ
ไปไปผู้ใดผู้ดี
ครับนี่ครับกระหังอาจารย์ทูลครับ ท่านใดสนใจทรง พระเนียดแบบนี้ก็ สั่งได้ครับกับอาจารย์ทูลพระเนียดหมานกระหัง ปิดวิญญาณอาจารย์เขียวว่า
เอ๊ะอาจารย์เขียวอะไร
อาจารย์เขียวคนเดิมว่า นี่ครับ กระหังสองทางนะพี่น้อง สองพัน ไม่รวมส่ง สนใจ ทักหาอาจารย์ทุนได้ หรือจะมารับแถวๆตลาดไทยได้ครับนัดรับได้ ใบนี้ มีเจ้าของยัง
ยังครับ
ยังยังครับใบนี้ยังไม่มีเจ้าของครับ
ทำขึ้นมาแบบสดๆครับ
นี่กำลังจะเดี๋ยวขึ้น เดี๋ยวตาข่ายก็เสร็จพี่น้อง แรงนี้ก็คงจะเสร็จครับ ท่านไหนสนใจก็ โทรหาอาจารย์ทุนแล้วกันด้วยครับ อ่านี่ครับผม คลิปนี้มาสั้นๆครับผม เอาครับพี่น้องคลิปนี้ก็คงจะขอจบคลิปไปเพียงเท่านี้ครับผมเดี๋ยวนั่ง ถอนน้ำป่ากับอาจารย์ทูลสักแป๊บสองแป๊บก็คงจะกลับบ้านแล้วครับผม เผื่อได้ไปฝั่งนู้นต่อ
ไปใส่อีก
ไปเอาข้าวเปียกกับหมอขวัญอีกให้ เอฟ ซี น้ำ เอาถุงไปให้หมอน้ำเอาครับผมคลิปนี้ขอจบคลิปไว้เพียงนี้ครับผมสวัสดีครับขอบคุณครับผม